ณ โรงแรมหาดแก้วรีสอร์ท อำเภอสิงหานคร จังหวัดสงขลา บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งมิตรภาพ และความมุ่งมั่นที่จะร่วมกันขับเคลื่อนสันติสุขในพื้นที่ชายแดนใต้ โครงการสัมมนาเสริมศักยภาพผู้นำภาครัฐ เอกชน ในพื้นที่ชายแดนใต้ เพื่อการพัฒนาและสันติสุขอย่างยั่งยืน ได้เปิดฉากขึ้น โดยมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ นายกมูลนิธิสานใจไทยสู่ใจใต้เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายวิทยาจันเสนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ให้การต้อนรับคณะผู้บริหารภาครัฐ และภาคเอกชน จาก ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ เดินทางมาร่วมกันแสดงพลัง ความร่วมมืออย่างพร้อมเพรียง เพื่อสานต่อภารกิจสำคัญ การสร้างความเข้าใจ และการพัฒนาอย่างยั่งยืนในพื้นที่โครงการนี้มุ่งเน้นให้ผู้นำในระดับพื้นที่ได้รับองค์ความรู้ใหม่ ทักษะสำคัญ และทัศนคติที่เอื้อต่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ผ่านการมีส่วนร่วมของชุมชน และการทำงานอย่างบูรณาการระหว่างทุกภาคส่วน เสียงหัวเราะ การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแววตาที่เต็มไปด้วยความหวังในวันนี้คือภาพสะท้อนของความตั้งใจที่จะเปลี่ยนพื้นที่ซึ่งเคยเต็มไปด้วยความท้าทาย ให้กลายเป็นดินแดนแห่งโอกาสและความปรองดอง เพราะสันติสุขไม่ได้เกิดขึ้นจากความพยายามของใครเพียงคนเดียว แต่เกิดจากมือและหัวใจของเราทุกคนที่ร่วมกันสร้างอนาคตแห่งความสงบและความเจริญ บนผืนแผ่นดินชายแดนใต้ของไทย